สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 5 นะครับ เมษายนปี 67 วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะวันนี้วันศุกร์ วันที่ 5 <coughs> ไทย รัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของเซียนใจดีนะครับเนาะ เซียนใจดีให้แนวทางมาแล้วนะครับ ก็มีคนไลน์มาขอด้วยครับเนาะแล้วก็เซียนทวีด้วยครับเนาะเซียนทวีจะมีเวลาลงให้นะครับเนาะมีเวลาไม่ตรงกัน วันนี้ลงเซียนใจดีก่อนนะครับ ก็ขอบคุณเซียนใจดีนะครับให้แนวทางแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ ถ้าว่ามี FC คนไหนชอบก็จัดนะครับ คนไหนขัดก็ผ่านเหมือนเดิม <coughs> เซียนใจดีก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ให้มาแล้ว ให้มาเมื่อวานนะครับเนาะให้เมื่อวาน <coughs> แต่ไม่ได้ลงครับเนาะลงวันนี้แทน วันลงของพี่ชายใจดีนะครับวันนี้เป็นของเซียนใจดีแทน ก็เป็นอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ที่มุกดาหารนะครับเนาะสะพาน ไทยลาวแห่งที่2นะครับเนาะถ้าจะไม่ผิด เพิ่งเคยไปครั้งแรกนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับวิวสวยดีมาก น้ำใสๆสองฟ้าสวยๆนะครับ ลมพัดเย็นดีมากครับมีเวลาอยากจะไปอีกนะครับเนาะ เห็นน้ำแล้วอยากเล่นน้ำมากเลย แต่ไม่มีเวลาเล่นนะครับเนาะ สวยงามมาก ลมพัดเย็นๆก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมไปไหว้องค์พญานาคนะครับในวันนั้น ตอนปีใหม่ไปไหว้องค์พญานาค สวยงามนะครับเนาะสวยงามมาก มีเวลาไปอีกแน่นอนนะครับมีเวลา ก่อนอื่นดูผล งวดที่แล้วก่อนนะครับของเซียนใจดี งวดที่แล้ววิ่งบนล่างนะครับวิ่ง1รอง3แม่นมากๆนะครับเนาะแม่นจริงๆตัวเด่นเป๊ะเลยนะครับ <coughs> เข้าตัวเด่นเลย จับคู่นะครับ16 17 18 19นะครับ ก็เน้นเลยนะครับเราเน้นที่16 17 18เข้าตัวเน้นเต็มๆนะครับเนาะ แต่เป็นตัวกลับนะครับ ก็ได้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ถามแกบอกได้เยอะนะครับเนาะ แกได้หลายหมื่นเลย ดีใจด้วยนะครับเนาะใครถูกก็ดีใจด้วย18ตัวเน้นเลยแต่ออกตัวกลับนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรแกได้เหมือนเดิม แกให้มาเด่น 1 เด่น 3 นะครับ เข้าหลักเด่นเป๊ะเลยครับเนาะ ก็มีตัวกันชุดกันไว้ให้ด้วยครับเนาะ คือหลัก 2 ถ้าหลัก 1 หลัก 3 ไม่ทำงานก็จะมาหลัก 2 นะครับเนาะ แกก็ฝากไว้นะครับเนาะ ใครจะซื้อแนวทางตามแกก็ตามตัวเด่นแกก็ได้นะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบตัวเด่นก็หลักไหนก็ได้นะครับเนาะ เลือกหลักเอา แกเน้นประจำนะครับเนาะ เพราะมีคนทักมา บอกว่าเลขแกเยอะเกินประมาณนี้ ก็เลยพูดให้แกฟังครับเนาะ แกบอกเลือกหลักเอา ชอบหลักไหนจัดหลักนั้น แกบอก ถ้าไม่มีหลักไหน บางคนก็ได้มาจากที่โน่นที่นี่มาครับเนาะ งวดนี้มี 3 แน่นอน มี 4 แน่นอนประมาณนี้ ถ้าตรงกับแกก็จัดหลักนั้นเลย แกบอก แต่ถ้าไม่มีหลักไหนมาสักอย่างเลย ถ้าดูจากแกก็เน้นตัวเน้นเป็นหลักนะครับเนาะ ตัวเด่นของแกนะครับเนาะ อย่างงวดที่แล้วก็เด่น 1 เด่น 3 ประมาณนี้ แกบอกมา เทคนิคนะครับเนาะ ก็ใครชอบก็จัดไปนะครับ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปชมความบันเทิงเหมือนเดิม งวดที่แล้วแม่นมากครับเนาะ ตัวเน้นเลย 18 81 เต็มๆ ซื้อหวยก็ย้ำประจำนะครับนะว่าให้กลับด้วยนะครับเนาะ ใครซื้อไม่กลับตับแตกนะครับ ซื้อหวยนะครับเนาะ ซื้อไม่กลับตับแตก ตำรานี้ขลังมากนะครับ ตำรานี้ขลังจริงๆ <coughs> ไม่มีใครไม่เคยโดนนะครับ โดนทุกคนนะครับ ซื้อไม่กลับ ก็วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ สะดวกจดก็จดไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม สำหรับเซียนใจดีนะครับเนาะ ก็ขอบคุณเซียนใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวทางแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ ก็ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม งวดนี้นะครับ งวดนี้ <coughs> บนล่างนะครับ วิ่ง 9 รอง 7 นะครับ งวดนี้วิ่ง 9 รอง 7 บนล่างนะครับเนาะ แกก็ย้ำมาเป็นบนล่าง วิ่ง 9 รอง 7 จับคู่ให้นะครับ 72 73 74 75 นะครับ 72 73 74 75 แล้วก็ 92 93 94 95 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับเนาะ ทวนให้อีกครั้ง บนล่างนะครับ วิ่ง 9 รอง 7 จับคู่ 72 73 74 75 92 93 94 95 นะครับ 8 คู่ งวดนี้มี 8 คู่นะครับเนาะ ก็แปลกๆ ทุกทีก็จะให้มา 12 คู่ เน้นให้ 2 หลักนะครับ แล้วก็แปลกๆนะครับเนาะ ใส่มีคนทักพูดให้แกฟังครับเนาะแกก็เลยตัดออกหลักหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนาะไม่เป็นไรครับ สองหลักก็ไปนะครับเนาะสองหลักก็เอาเหมือนเดิม ใส่หลักหนึ่งแกไว้ซื้อคนเดียวมั้งครับเนาะ จะได้ไม่เยอะประมาณนี้ ก็ตัวเน้นนะครับหลัก7คือ72 73 75นะครับ72 73 75ถ้าหลัก9ก็92 95นะครับ92 95ตัวเน้นนะครับขีดเส้นใต้ให้แดงๆ ตัวเน้นนะครับขีดเส้นใต้ให้น่าจะมองออกนะครับเนาะไม่ได้วงกลมนะครับขีดเส้นใต้แทน บนนะครับวิ่ง9รอง7ผมเขียนผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนาะ แต่แกเน้นหลัก7 3คู่นะครับ72 73 75นะครับ72 73 75 92 93 94 95เน้น2คู่ครับคือ92 95สงสัยอาจจะเขียนผิดนะครับตัวนี้อาจจะเน้น7นะครับเนาะ วิ่ง9วิ่ง7ไม่เป็นไรครับเอาเฉพาะตัวเน้นก็ได้ถ้าใครชอบนะครับเนาะ หรือไม่ก็จัดหลัก อย่างที่บอกครับเราได้หลักไหนมาก็จัดหลักนั้นนะครับ แกบอก เคยพูดให้แกฟังนะครับว่า มันหลายหลักแกบอกจัดหลักไหนมีหลักไหนจัดหลักนั้นเลยแกบอกชอบตัวไหน ได้หลักไหนมาดีๆเด่นๆหรือว่าทำเองได้ก็แล้วแต่ ไม่ต้องซื้อตามที่แกให้หมดก็ได้แกบอก ส่วนแกซื้อหมดครับเนาะหวยแกเองแกก็มั่นใจของแกนะครับเนาะ ของแกเข้าบ่อย แนวทางของแกนะครับเนาะของเซียนใจดี ถึงงวดไหนจับคู่ไม่เข้านะครับเลขวิ่งก็ยังทำงานนะครับเนาะน้อยครั้งที่ผิดนะครับ เลขเด่นแก เลขเด่นเลขตั้งหลักของแกนะครับเนาะเดินดีนะครับ ถึงจับคู่เข้าก็เป๊ะๆเลยตัวเน้นอีกต่างหากนะครับ ถึงจับคู่ไม่เข้าตัวเด่นก็ยังทำงานเหมือนเดิมสำหรับเซียนใจดี เดินดีนะครับเนาะเดินดียอมรับ เนื้อแกเดินดี ก็ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วนงวดวันที่16เมษายน ที่จะถึงนี้ เป็นวันสงกรานต์ครับเนาะเที่ยวสงกรานต์กันไม่มีตังค์ใช้นะครับเนาะ ก็ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ